วันนี้มาที่สระบุรีครับสสครับโอ้โหมีโอกาสได้มาเนี่ยฮะไหว้ศาลหลักเมือง
ครับ ครับ
ของสระบุรีนะครับส่วนใหญ่พี่น้องเขามาขอเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ยที่เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็มาขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะไปประกอบกิจอะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับ
อย่างผมก็มาขอพรเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เวลา
สสก็มาบ่อยนะ
มาบ่อยครับ เพราะว่าเวลาจะไปพูดปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทีเนี่ยก็อาจจะต้องมาขอพรท่านทีหนึ่งเพราะว่าเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเราด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เราเชื่อว่าท่านเนี่ยคุ้มครองชาวจังหวัดสระบุรี
ครับ อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพี่น้องประชาชน
ครับพี่น้องประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะมาขอให้ค้าขายดีขึ้นรวมถึง
นะครับ ทั่วไป อ่า
พี่น้องประชาชนที่เพิ่งย้ายมาในสระบุรี
อ๋อ
ใหม่ๆนี้ก็จะมาขอพรขอให้ท่านช่วยดูแลปกปักรักษาให้อยู่ในจังหวัดสระบุรีได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นะฮะ อ่าจะได้ประสบความสำเร็จนะฮะอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลนะครับนะที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดสระบุรีครับ
ครับ